สวัสดีครับผมโค้ชเบนซ์นะครับวันนี้ Wizard check in นะครับเรามาเช็คอินกันที่ W นะครับ by Wizard สาขาคลองหลวงนะครับ วันนี้ W by Wizard นะครับสาขาคลองหลวงนะครับเขามี Promotion จากปกติราคา140 บาทนะจ่ายเพียงแค่89 บาทเท่านั้นเขาล้างรถนาทีเสร็จๆเป็นไงไปดูกันครับ สวัสดีครับนะครับแนะนำตัวนิดนึงนะครับว่าชื่ออะไรนะครับเป็น
อ๋อชื่อแมวค่ะ เป็นผู้จัดการ W คลองหลวง
โอเคนะครับตอนนี้ W นะครับคลองหลวงเนี่ยมี Promotion ตัวไหนบ้างครับ
ตอนนี้เรามีล้างรถ 4 ครั้งแถมอีก 4 ครั้งในราคา 560 บาท
4 ครั้งแถม
ใช
4 เพียงแค่ต่อครั้งก็ตกครั้งละ70
่
บาทเอง
ใช่ค่ะ
นะครับ ท่านผู้ชมหรือว่าลูกค้าท่านใดนะครับสนใจนะครับ Promotion แพ็กเกจล้าง 4 แถมอีก 4 นะครับเชิญมาที่ W by Wizard สาขาคลองหลวงนะครับอย่าลืมนะ สวัสดีครับ